สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เวลา 8:57 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบุญธรรมบุญพริ้งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา มีนักเรียน 64 คน โดยเน้นการศึกษาแบบบูรณาการ อาทิ วิชาภาษาไทยที่ใช้บัตรคำเพลงและนิทานเป็นสื่อการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นความสนใจ ทำให้เข้าใจและจดจำได้ง่าย ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ให้การสนับสนุน แนะนำการจัดการเรียนการสอน การผลิตสื่อ ตลอดจนจัดอบรมครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นำความรู้ไปปรับใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนที่ยังอ่านเขียนไม่คล่องด้วยการวางรากฐานการเรียนรู้เป็นหนึ่งใน 219 โรงเรียนสังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 1-3 ตามพระราชดำริโดยเป็นโรงเรียนนำร่องในจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งกรมสุขภาพจิตสนองพระราชดำริโดยใช้กิจกรรม Triple P ฝึกอบรมครูทีมสาธารณสุขและพ่อแม่เด็กเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเสริมสร้างทักษะทางอารมณ์สังคมและสติปัญญาเริ่มตั้งแต่การอบรมเลี้ยงดูของผู้ปกครองเน้นการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์พัฒนาการที่ดีโดยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้แจกใบงานให้ผู้ปกครองกลับไปส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ที่บ้านเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างต่อเนื่องพบว่าเด็กมีความกระตือรือร้นมากขึ้นและเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืนทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการสำรวจรวบรวมพันไม้ในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนรู้จักพันไม้พื้นถิ่นซึ่งได้สนองพระราชดำริที่พระราชทานเมื่อปี 2559 โดยปลูกต้นมะแขว่นและผักเชียงดาเพื่อเศรษฐกิจพื้นเมืองให้นักเรียนศึกษาวิเคราะห์และนำไปใช้ประโยชน์อาทิน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพจากผักเชียงดา ส่วนกิจกรรมเกษตรมีการขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนทำให้ทุกครัวเรือนมีผลผลิตไว้บริโภคลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนไปพร้อมกัน ทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริครั้งนี้นับเป็นการสานต่อและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตลอดจนราษฎรที่อยู่ห่างไกลให้ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมโอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสเรื่องการส่งเสริมให้นักเรียนศิษย์เก่าผู้ปกครองและชาวบ้านเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่เสมอพยายามอ่านหนังสือที่มีในห้องสมุดโรงเรียนและบันทึกย่อไปเป็นข้อมูลส่วนตัวพยายามช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือกัน เวลา 13:10 น.เสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยอดโพทอง1อำเภอบ้านโคกผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านภูตาง
2 เมตร
ในโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนไทยลาวและหมู่บ้านอาสาพัฒนาตนเอง
จำนวน 2 ถัง 6 อาคารประกอบพรรษา
พื้นที่เป็นภูเขาล้อมรอบและมีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติจึงเป็นอุปสรรคในการเดินทางไปเรียนในปี
สมเด็จพระกนิษฐา
2529 ขอจัดตั้งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบุญธรรมบุญพริ้งและปี 2531 ได้รับอนุมัติจัดตั้งเป็นโรงเรียนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 42 คน โดยจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการร่วมกับการใช้สื่อ 60 พรรษาเฉลิมพระเกียรติจัดสอนเสริมหลังเลิกเรียนให้ฝึกทำข้อสอบส่งผลให้คะแนนในแต่ละรายวิชาดีขึ้นและมีการอบรมครูร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ได้ขอสนับสนุนครูจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษซึ่งคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ใช้การสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและฝึกปฏิบัติด้วยตนเองทำให้มีความรู้ความเข้าใจในภาษาอังกฤษและมีคะแนนเพิ่มขึ้นทุกปีนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญด้านจริยธรรมจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระเช้าเย็นทุกวันและในวันพระผู้ปกครองจะมาช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาโรงเรียนและเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งแรกที่นำโครงการส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนตามพระราชดำริมาใช้เมื่อปี 2534 โดยทรงเห็นความสำคัญของการปลูกฝังหลักการสหกรณ์แก่เด็กและเยาวชนเริ่มจากโรงเรียนเพื่อให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มของนักเรียนครูและประชาชนอย่างเป็นระบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันปัจจุบันนักเรียนมีความรู้เรื่องการทำบัญชีอย่างเป็นระบบได้รับรางวัลชนะเลิศการบันทึกบัญชีสหกรณ์ปี 2563 และการบันทึกรายงานการประชุมปี 2564 การฝึกวิชาชีพสอนทำคุกกี้เนยสดกล้วยตากการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไม้กวาดทางมะพร้าวกระปุกออมสินจากกระบอกไม้ไผ่ รวมถึงสอนเย็บปะชุนประดิษฐ์แจกันจากเศษผ้าเหลือใช้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอและจัดกิจกรรมด้านการเกษตรให้ความรู้และให้นักเรียนปลูกผักกินใบผักเถาเครือเพาะเห็ดปลูกไม้ผลเลี้ยงปลาดุกบ่อดินเลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นเมืองและเป็นศูนย์บริการความรู้แก่ผู้ที่สนใจ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตนเอง
ปีที่ผ่านมามีผู้เข้ามาเรียนรู้
เพื่อเกิดทักษะในการวาดรูปและระบายสีด้วยตนเองได้
240คน แหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรและอุปโภคเพียงพอตลอดปีส่วนน้ำดื่มใช้จากประปาภูเขาที่ต่อขึ้นเองโดยผ่านระบบเครื่องกรองน้ำ
ประหยัด
RO ในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปริมาณน้ำไม่เพียงพอแก้ปัญหาโดยบริโภคน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติโครงการประชารัฐ โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสห่วงใยเรื่องการประกอบอาชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลต้องพยายามปรับตัวให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้และทรงห่วงเรื่องการศึกษาของนักเรียนซึ่งทั้ง3วัน3จังหวัดรวม6โรงเรียนสามารถดำเนินงานได้ดีขอให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างราบรื่นทำความเจริญให้แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไป
ก็ตอนนี้ก็ได้เห็นว่า ทุกคนก็ทำงานก็ ค่อนข้างจะยากลำบากแต่ก็พยายามเพื่อที่จะให้ออกมามีผล ดีที่สุด ก็ ในทางด้านก็ไปดูก็อยาก ก็อย่างตอนนี้ก็ได้ แต่ถามเรื่องของ ทาง ชุมชน ในเรื่องการประกอบอาชีพการเป็นอยู่แล้วก็ของ โรงเรียนซึ่งก็ได้ เยี่ยมส่วนใหญ่จะเป็นครั้งที่6หรือครั้งที่5แล้วก็ได้เห็นก็ มี พวก นักเรียนที่เรียนอยู่ ก็พยายามจะส่งเขาให้ขึ้นไปให้ได้สูงแล้วก็ไปได้เรียนรู้อย่างราบรื่นและเพื่อจะเป็น ที่พึ่งของตัวเองของครอบครัว แล้วก็ทำความเจริญให้แก่ ท้องถิ่นและของประเทศ ไปอีก ต่อไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 9 นาฬิกาวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระดำรัสเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ 29 ประจำปีงบประมาณ 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดขึ้นภายใต้หัวข้อวิทยาศาสตร์การแพทย์วิถีใหม่เพื่อสุขภาพและเศรษฐกิจไทยจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2564 เพื่อให้นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้และประสบการณ์รวมถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อที่จะได้พัฒนาและร่วมกันสร้างสรรค์งานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้ผู้ได้รับรางวัลเข้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึกหน้าพระรูปได้แก่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศรางวัล DMSC Award ประเภทงานวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ประเภทหนังสือตำราทางวิทยาศาสตร์การแพทย์และประเภทการพัฒนาบริการหรือการพัฒนาคุณภาพบริการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ดีเด่นและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์รุ่นใหม่โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดการประชุม
งานวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข จำเป็นจะต้องดำเนินการ โดยบุคลากร ที่มีความรู้ และเทคโนโลยี ที่สามารถนำมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแก่ประชาชน รวมทั้ง การสนับสนุนการป้องกัน และแก้ไข ปัญหาสาธารณสุขของประเทศ สามารถช่วยเหลือคนไทย ให้มีสุขภาพดี
โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมออนไลน์ประมาณ 1,000 คน มีวิทยากรทั้งในและต่างประเทศร่วมปาฐกถาและบรรยายพิเศษ อาทิโควิด -19 บทบาทของวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาสุขภาพสังคมและเศรษฐกิจไทย นวัตกรรมเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ทางการแพทย์ในการตอบโต้โควิด -19 และโรคอุบัติใหม่ ทั้งยังมีการนำเสนอผลงานการวิจัย และการประกวดผลงานทางวิชาการ 193 เรื่องผู้สนใจรับฟังบรรยายผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live Fanpage การประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สำนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ และ Food_Safety เวลา 12:45 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์ พระราชทานแก่นักศึกษาชั้นปีที่ 4 และ 5 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นครั้งที่ 6 เรื่องการก่อตัวและการกระจายตัวของมะเร็งโดยหลังจากเซลล์เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงใน DNA เช่นการกลายพันธุ์ในเซลล์จะเข้าสู่ขั้นก่อตัว ซึ่งเซลล์ที่เพิ่มจำนวนขึ้นอาจเกิดโดยสารที่ส่งเสริมให้เกิดมะเร็ง หรือสารโปรโมเตอร์ ซึ่งจะไม่มีผลต่อสารพันธุกรรมภายในเซลล์โดยตรง เหมือนสารก่อมะเร็ง แต่จะจับกับตัวรับสัญญาณที่มีความจำเพาะบนผิวเซลล์ หรือทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน ส่งผลให้เกิดการเพิ่มจำนวนเซลล์ในระดับยีนและระดับเซลล์โดยทรงยกตัวอย่างรูปแบบการทดลองการเกิดมะเร็งผิวหนังในสัตว์ทดลอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความเข้าใจในกระบวนการเกิดมะเร็ง หลังจากมีการเพิ่มจำนวนของเซลล์ที่ผิดปกติ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเซลล์ โดยเซลล์ที่เจริญรวดเร็วและผิดปกติมากจะคงอยู่และขยายจำนวน และสะสมความผิดปกติในยีนมากขึ้นนำไปสู่ขั้นกระจายตัว ซึ่งมีการกลายพันธุ์และการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีผลต่อการแสดงออกของยีนบางชนิด จนกลายเป็นเซลล์ส่วนใหญ่ในก้อนมะเร็ง หากตรวจพบในระยะแรกจะมีโอกาสรักษาให้หายได้ แต่หากปล่อยให้ความผิดปกติดำเนินต่อไปจนเซลล์มะเร็งเริ่มรุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียง โดยทะลุผ่านชั้นรองรับเนื้อเยื่อชั้นผิว เข้าสู่ระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลือง และกระจายตัวไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิต ปัจจุบันมีความรู้เรื่องขั้นตอนเบื้องต้นของการเกิดมะเร็งแต่ยังขาดความเข้าใจเรื่องการรุกล้ำและการกระจายตัวที่ยังไม่สมบูรณ์จึงเป็นปัญหาหลักที่ยังต้องวิจัยและศึกษาต่อการบรรยายพระราชทานจะช่วยให้นักศึกษาแพทย์เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพยาธิสภาพของโรคมะเร็งพัฒนาสู่การรักษาประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดที่จังหวัดยะลา ที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารชาญณรงค์ปานชาตรีกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการบ้านควรหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบ 15211 ตำบลพรอนอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่พลทหารชาญณรงค์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และทรงเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดโดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วย7โรคเรื้อรังพระภิกษุและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดในทุกภูมิภาคให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็วผ่านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวโดยโปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ 134,400 โดสร่วมกับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มบริจาคจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พระราชทานแก่หน่วยแพทย์พอสวรวม 63 จังหวัดโดยเดือนนี้ได้จัดส่งวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานไปยังจังหวัดที่พบการระบาดสูงและเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวม 22 จังหวัด จังหวัดละ 6,400 โดสโดยวันนี้ได้ให้บริการฉีดวัคซีนในพื้นที่จุดบริการฉีดวัคซีนและออกหน่วยฉีดวัคซีนตามบ้านประชาชนอาทิอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรทำให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางในทุกพื้นที่ได้เข้าถึงวัคซีนทางเลือกและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพ
วัด